Rabbit Shopping เพื่อนซี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เคยไหม เวลาที่คุณต้องเปลี่ยนแว่นตากันแดดกับแว่นตาธรรมดา แว่น clip-on จะช่วยให้คุณไม่ต้องเปลี่ยนแว่นบ่อยๆ ด้วยการออกแบบที่สะดวกสบาย และการติดตั้งที่ง่ายดาย แว่นตา clip-on คือคำตอบสำหรับทุกการใช้งาน ไม่ว่าคุณจะอยู่กลางแจ้งหรือในที่ร่ม แว่นตา clip-on จะช่วยให้คุณดูดี และรู้สึกสบายทุกเวลา เลือกแว่นตา clip-on เลือก Saint Patrick วันนี้เพื่อความสะดวกสบายและสไตล์ที่ไม่เหมือนใคร สั่งซื้อวันนี้ที่ Rabbit Shopping และสัมผัสประสบการณ์ใหม่ในการใช้แว่นตา
วันนี้เรามาจัดเซตพิเศษให้คุณผู้ชมถึงหน้าจอกันเลยค่ะ กับ Saint Patrick เซตแว่นตา clip-on ที่จัดหนักล้นๆให้ถึง ยี่สิบเก้า ชิ้น
คุณผู้ชมครับ ตัวแว่นนั้นมีน้ำหนักเบาสวมใส่ง่ายสบาย วัสดุมีความยืดหยุ่นไม่หักง่ายด้วยนะครับ
เป็นแว่นที่สามารถเปลี่ยนเลนส์ได้ถึง ห้า เลนส์ flat lens ค่ะ เลนส์เคลือบประหลอด เลนส์ polarize นะคะ brown lens เลนส์สีน้ำตาล Night Driving Lens คือเลนส์สีเหลืองค่ะ โปรโมชั่นสุดพิเศษ Saint Patrick เซตแว่นตา clip-on ปกติเซตละ แปดร้อยเก้าสิบ บาท ซื้อวันนี้ หนึ่ง เซตแถมฟรีทันทีอีก หนึ่ง เซต และถ้าคุณผู้ชมโทรทันในรายการสดเป็น เก้าสิบเก้า สายแรก รับฟรีไปอีกค่ะ กับเข็มขัดปรับอัตโนมัติ มูลค่าเส้นละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทจำนวน สี่ เส้น ยังไม่พอยังมีนาฬิกาข้อมือ มูลค่าเรือนละ สามร้อยเก้าสิบ บาทอีก หนึ่ง เรือน และยังได้แว่นตา ยู วี สี่ร้อย มูลค่า สี่ร้อยเก้าสิบ บาทอีก แปด ชิ้นคละแบบไปให้ ยังไม่พอยังแถมกระเป๋าคาดอกอีก หนึ่ง ใบ มูลค่าใบละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท และกระเป๋ากีฬาใบใหญ่อีก หนึ่ง ใบ มูลค่า หกร้อยเก้าสิบ บาท ทั้งหมดนี้ที่คุณเห็นราคาเต็มอยู่ที่ เก้าพันสองร้อยสามสิบ บาท แต่วันนี้ฟังดีๆค่ะ จ่ายจบราคาเดียวสุดคุ้มเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้ไปทั้งหมด ยี่สิบเก้า ชิ้น และยังส่งฟรีทั่วประเทศอีกด้วย รีบโทรเข้ามาเลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ สอง หก หรือ add ไลน์ที่ แอท ไซน์ Rabbit Shopping หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ด้านมุมจอได้เลย สามารถติดตามข่าวสารได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมส่งทั่วประเทศ ส่งเร็วส่งไวภายใน สองถึงห้า วัน นั่งรอรับของที่บ้านได้เลยสบายๆ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ Rabbit Shopping เพื่อนซียี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่กับไอรินและต๊อบนะคะ
สี่ยี่สิบสี่ชั่วโม ง ใช่ครับ
วันนี้เรามาเจอกันบอกเลยว่านำสินค้าขายดีชุดใหญ่ไฟกระพริบค่ะ เพราะว่านี่ เต็มโต๊ะขนาดนี้เลย
โอ้โหต้องบอกเลยนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ใครเปิดมาเจอเราสองคนนั้นโชคดีสุดๆครับวันนี้ที่ผมใส่อยู่นี้หน้าเป็นยังไง Saint Patrick เซตแว่นตา clip-on ที่สามารถเปลี่ยนเลนส์ได้ครับ
มันดีตรงที่ว่าไอรินชอบตรงที่ว่าเรามีแค่แว่นตาแว่นเดียว
อ่ะ
แล้วเราก็มีเลนส์ clip-on เปลี่ยนไปแบบนี้เราไม่ต้องพกแว่นตาหลายๆอันเลยอ่ะ
สะดวกมากเนี่ยเนี่ยผมถอดแล้วเมื่อกี้คือใส่นี้นะแต่ว่าก็คือแกะออกมาแบบง่ายนิดเดียวเองเห็นไหมฮะไม่ต้องพกไปให้เยอะแยะเลยแต่วันนี้ที่เราให้ไปเยอะแยะก็คือของที่เราจัดไปให้ทั้งเซตมาดูกันหน่อยนะครับว่า
อ่ะ พี่บอย อืม
Saint Patrick นั้นเนี่ยมีอะไรให้คุณผู้ชมบ้างนะครับนี่เลยครับแว่นตานี้ในหนึ่งเซตนะครับ clip-on หนึ่งเซตแถมฟรีทันทีอีกหนึ่งเซตครับและถ้าหากคุณผู้ชมโทรมาทันในรายการสด เก้าสิบเก้า สายแรกนะฟังดีๆ เก้าสิบเก้า สายแรกเดี๋ยวจะเขาดาวกันด้วยรับฟรีไปอีกครับกับเข็มขัดปรับอัตโนมัตินี่ที่ผมใส่อยู่นี้นะฮะ
ใส่อยู่เลย
สี่เส้นไม่ได้ให้ไปเส้นเดียวให้แบบนี้ไปสี่เส้นนะครับไม่หมดเพียงแค่นั้นนะครับยังจะมีนาฬิกานี่อีกหนึ่งเรือนแว่นตากัน
โอ้
ยู วี สี่ร้อย อีกแปดชิ้น
หู
ให้ไปแบบคละแบบด้วยกระเป๋าคาดอกก็ให้ไปกระเป๋าใบใหญ่ก็ให้มานะครับเรียกได้ว่าทั้งหมดที่ผมพูดไปครับคุณผู้ชมครับเบ็ดเสร็จแล้วรวมของที่เราซื้อไปด้วยยี่สิบเก้าชิ้นครับฟังไม่ผิดเลยครับ
โอ้โหให้เยอะขนาดนี้เลยนะเพราะฉะนั้นนะคะเก้าสิบเก้าสายเท่านั้นต้องรีบหยิบโทรศัพท์และกลิ้งกลางมาหาเราเพราะเราจะเขาดาวอย่างที่บอกไป
อืม ถูกต้อง
นะคะเพราะว่าสินค้าเราเยอะจริงๆนะคะเราก็เลยต้องจำกัดสายหน่อยนะไม่งั้นเดี๋ยวแบบโอ๊ยขาดทุนนะไม่ไหวนะแต่ต้องบอกว่าแว่นตาของเขาค่ะไม่ว่าท็อปใส่หรืออลินใส่อันนี้คือรุ่นเดียวกันนะทรงคือเหมือนกันที่ชอบคือผู้ชายใส่ก็ล้อหล่อผู้หญิงใส่ก็สวยไหมคะเออสวยดูดีแบบนี้เข้ากันได้กับทุกใบหน้าทุกรูปหน้าเลยและที่สำคัญที่ลินชอบคืออะไรน้ำหนักเขาเบาคุณลินเป็นคนกระดูกใหญ่มากเลยนะตรงเนี้ยจะใส่อะไรที่แบบหนักๆเนี่ยมันจะไปบีบรัดเจ็บตรงนี้แต่ตัวนี้น้ำหนักเขาเบาแล้วก็ไม่บีบรัดใบหน้าจนเกินไปด้วย
อืม อ่า อ่า เบาแต่แข็งแรงเอลิน
ถูกต้องค่ะ
เบาแต่แข็งแรงนะครับเดี๋ยวเรามาโชว์กันด้วยความแข็งแรงของเขานะครับอย่างที่บอกไว้เนี่ยเอลินบอกแล้วว่าเขาออกแบบมาให้เข้ากับทุกรูปหน้าเลยอย่างผมเนี่ยเป็นคนหน้ากว้างหน้าใหญ่นะหาแว่นใส่ยากอยู่แต่ใส่
อืม
Saint Patrick แล้วเป็นไง
ล้อหล่อค่ะ
เอออ่ะและที่บอกนะครับข้อดีอีกหนึ่งอย่างก็คือถ้าเราใช้เซตนี้แล้วคุณผู้ชมไม่ต้องพกแว่นให้วุ่นวายครับนี่คือกระเป๋าที่เราได้บอกไปนะครับในหนึ่งเซตเนี่ยเขาจะมีหกแว่นในกระเป๋าเดี๋ยวมาดูกัน
อ๋อมีหกคลิปออนเลย
เออนี่นี่กระเป๋าแล้วก็เป๋าหนังอย่างสวยอะ
เฮ้ยอย่างนี้ก็พกสะดวกอะสิ
สะดวกดูข้างในดูข้างในนี่นี่เขาเก็บเป็นสัดส่วนเป็นระเบียบแบบนี้เลยนะครับมีช่องใส่ clip-on แว่น clip-on ของเราด้วยนะครับ
ให้ดูตรงนี้นี่ซูมมาใกล้ๆเลยตรงนี้เขาจะเป็นแม่เหล็กทางด้านข้างเห็นไหมทั้งสองด้านแล้วเขาก็จะมีตัวล็อกอยู่ตรงกลางเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะพอใส่เข้าไปปุ๊บที่บนใบหน้า
อืม
จะเต้นยังไงก็ไม่หลุดค่ะ
เป็นไง นะจะกลางวันกลางคืนโอ้มันเกาะแน่นจริงๆนะครับแต่วันนี้ต้องบอกว่าทุกอย่างทุกสิ่งที่เห็นอยู่นี้ยี่สิบเก้าชิ้นหนึ่งเซตที่คุณจะได้ไปนะต้องบอกเลยว่าคุ้มมากเลยราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เอ้ยเขาแม่เหล็กเขาดีจริงๆแน่นมาก มาทวนกันหน่อยดีกว่าว่าในเซตนี้เราจะได้อะไรไปบ้างอย่างแรกเลยได้ครบเซตแบบนี้เลยนะซื้อหนึ่งเซตแถมอีกหนึ่งเซตไปเลยนะคะแต่ย้ำนะต้องโทรทันเป็นเก้าสิบเก้าสายแรกซึ่งตอนนี้เชื่อว่าไม่ถึงเก้าสิบเก้าแล้วเพราะคนแย่งกันโทรหลังบ้านนี่มือหนักเลยนะนะคะ
เออ
ยังไม่พอยังแถมเข็มขัด ปรับอัตโนมัติแบบที่คุณต๊อบใส่นี่จะบอกว่าตัวนี้คนแบบผอมๆใส่ได้ ส่วนคนตัวใหญ่ก็ใส่ได้เพราะมันปรับระดับได้อย่างง่ายๆ
นี่นี่
ซึ่งตัวนี้ได้ไปสี่เส้นนะ
เป็นสี่เส้นเดี๋ยวขอเบรกนิดนึงทีมงานแจ้งมาว่าตอนนี้เจ็ดสิบสายแล้วนะ
อ๋อ เจ็ดสิบสายแล้วเหรอ คุณแม่คุณพ่อ
ไวมากอ่ะ
อันนี้คือแจกเพื่อนใช้เองใช้ในครอบครัวใช้ได้ทั้งคนเลยนะ
เออ
ยังไม่หมดอะไหนๆก็ไหนๆแล้วเข็มขัดไปแล้วใช่ไหมยังไม่พอยังมีแว่นตา
อ่ะ
ให้แว่นตาแบบนี้ทรงสวยๆเป็นแบบคล้าแบบคล้าลายให้ไม่ใช่ให้แค่หนึ่งให้ไปแปดคือเยอะมากยังไม่พอมีกระเป๋าคาดอกแบบนี้ด้วยนะคะอีกหนึ่งชิ้นมีนาฬิกาอีกหนึ่งเรือนกระเป๋าใบใหญ่แบบนั้นกระเป๋ากีฬาอีกทั้งหมดนี้ครบยังอ่ะยี่สิบเก้าชิ้นน่าจะครบแล้วนะ
นี่ อืม ครบแล้ว
พูดครบแล้วนะแต่ตอนนี้ทั้งหมดเนี้ย
เออ
เก้าพัน กว่าเกือบหมื่นน่ะ
อืม
แต่วันนี้จ่ายเพียงแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทฟังไม่ผิดยี่สิบเก้าชิ้นนี้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทและที่สำคัญจัดส่งฟรีด้วย
โอ้โหอย่ารอช้าคุณผู้ชมครับเมื่อกี้ทีมงานแจ้งมาแล้วนะแล้วก็เราอัปเดตกันนาทีต่อนาทีนะครับตอนนี้อาจจะเหลือไม่เยอะคุณโทรมาให้ทันเถอะยังไงก็ตามเก้าสิบเก้าสายแรกวันนี้จ่ายเป็นราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทยี่สิบเก้าชิ้นทั้งหมดจะเป็นของคุณทันทีครับ
อ๋อ วันนี้เรามาจัดเซตพิเศษให้คุณผู้ชมถึงหน้าจอกันเลยค่ะกับ Saint Patrick เซตแว่นตา clip-on ที่จัดหนักล้นๆให้ถึงยี่สิบเก้าชิ้น
คุณผู้ชมครับตัวแว่นนั้นมีน้ำหนักเบาสวมใส่ง่ายสบายวัสดุมีความยืดหยุ่นไม่หักง่ายด้วยนะครับ
เป็นแว่นที่สามารถเปลี่ยนเลนส์ได้ถึงห้าเลนส์ flat lens ค่ะเลนส์เคลือบประหลอดเลนส์ polarize นะคะ brown lens เลนส์สีน้ำตาล Night Driving Lens คือเลนส์สีเหลืองค่ะ
ซื้อวันนี้ครับคุณผู้ชมครับหนึ่งเซตแถมฟรีทันทีอีกหนึ่งเซตถ้าโทรมาทันในรายการสดนะครับเป็นเก้าสิบเก้าสายแรกรับฟรีไปอีกกับสิบห้าชิ้นทั้งเซตรวมแล้วยี่สิบเก้าชิ้นจากราคา เก้าพันสองร้อยสามสิบ บาทครับจ่ายจบราคาเดียวแบบสุดคุ้มเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะครับ เคยไหมเวลาที่คุณต้องเปลี่ยนแว่นตากันแดดกับแว่นตาธรรมดาแว่น clip-on จะช่วยให้คุณไม่ต้องเปลี่ยนแว่นบ่อยๆด้วยการออกแบบที่สะดวกสบายและการติดตั้งที่ง่ายดายแว่นตา clip-on คือคำตอบสำหรับทุกการใช้งานไม่ว่าคุณจะอยู่กลางแจ้งหรือในที่ร่มแว่นตา clip-on จะช่วยให้คุณดูดีและรู้สึกสบายทุกเวลาเลือกแว่นตา clip-on เลือก Saint Patrick วันนี้เพื่อความสะดวกสบายและสไตล์ที่ไม่เหมือนใครสั่งซื้อวันนี้ที่ Rabbit Shopping และสัมผัสประสบการณ์ใหม่ในการใช้แว่นตา โอ้คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าข้อดีของแว่น clip-on นะคือเนี่ยที่เราจัดเซตไปให้คุณผู้ชมไม่ต้องพกเยอะเอรินไม่ต้องเอาไปหกชิ้นเจ็ดชิ้นแปดชิ้นที่วุ่นวายครับทุกอย่างจะถูกรวบรวมอยู่ในกระเป๋าใบนี้เป็นไงฮะก็ให้ไปด้วยเห็นไหมฮะเขาจะแบ่งซองเก็บ
อืม โอ้ ค่ะ
clip-on ไว้อย่างเรียบร้อยนี่คือแว่นหลักของเราใช่ไหมก็เก็บไว้นะครับวันไหนพกไปแบบบางทีมันมีหลายชุดหลายสูทต้องใส่อ่ะใช่ไหมไปงานบางทีเช้าออกสี่ห้างานอย่างเงี้ยนะต้องใช้แว่นกันเสียลม
ค่ะ ถูก เห็นมันมีช่อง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 ไว้เสียบเลยเพราะฉะนั้นสะดวกพกพามากๆและก็สะดวกใช้งานด้วยนะคะหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วฉันจะเลือกเลนส์แต่ละเลนส์ใช้ยังไงล่ะนะคะจะเลือกจากอะไรดูจากอะไรนะคะ
ถูกต้องสะดวก อ่า
นี่เดี๋ยวลินอธิบายให้ฟังว่าเลนส์แต่ละเลนส์เนี่ยเหมาะกับการใส่ยังไงบ้าง เดี๋ยวให้คุณต๊อบเปลี่ยนเลนส์ตามไปด้วยนะ
อ่ะได้เลยได้เลยครับ
อ่ะอย่างแรกเลยค่ะ เรามีเลนส์ที่หล่อมากนั่นก็คือ flash lens ค่ะ เป็นเลนส์ประหลอดนะคะ ซึ่งประหลอดที่เราให้เนี่ยมีสองสีนะ
อืม
เนี่ยมีประหลอดเป็นประหลอดดำเงินเงินแบบนั้นกับประหลอดน้ำเงินนะคะ
นี่อ่ะ
นี่สวยทั้งคู่เลยแล้วแต่โอกาสที่อยากจะใส่
แบบนี้
แต่คุณสมบัติของเขาค่ะ ช่วยป้องกัน ยู วี เอ ยู วี บี นะคะ ตัวเลนส์เนี่ยจะช่วยลดแล้วก็สะท้อนแสงได้อย่างดี ถ้าคุณเจอแดดจะจัดแดดจ้าๆเนี่ยใช้ตัวนี้เลยนะคะอ่ะหล่อมากมาเปลี่ยนเลนส์กันต่อเลยเลนส์
น่า
polarize ค่ะ polarize ถูกออกแบบมานะคะ
อืม
เพื่อกรองแสง polarize จะเป็นยังไงสังเกตว่า polarize เขาจะเป็นสีดำสนิท
ครับ
ดำสนิทแบบนั้นนะคะ ช่วยป้องกันแสงที่มาจากทางด้านบน มาจากทางด้านล่าง โดยเฉพาะแสงแบบที่เราเวลาเราขับรถอะเราเห็นแบบลอยๆ เหมือนมีน้ำน้ำสะท้อนมาที่ตา ตัวนั้นจะช่วยตัดแสงได้นะคะ ตัวนี้จะช่วยป้องกันถนอมดวงตาของเราได้ดีด้วยค่ะ
อืม
มาเลนส์ต่อมาตัวนี้ลินชอบนะ เพราะว่าเลนส์ใส่เนี่ยแล้วมันสบายตามากๆนั่นก็คือ
ครับ
brown lens เลนส์สีน้ำตาลนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถป้องกันแสงสีฟ้าที่เป็นอันตรายต่อดวงตาได้นะ เวลาที่แบบมีเมฆมากๆ คือไม่ได้แดดจัดขนาดนั้น แต่ก็ยังมีแดดอยู่ ตัวนี้ก็ช่วยได้นะเขาจะช่วยแยกรายละเอียดวัตถุในที่สว่างได้ดีมากยิ่งขึ้น สามารถเรามองเห็นในระยะไกลได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วย ส่วนกลางคืนใครขับรถกลางคืนแล้วมองไม่ค่อยชัดบ้างยกมือขึ้น
อ่ะยกมือเขาเนี่ยแหละผมเนี่ยตัวดีเลยชอบขับกลางคืนแล้วมองไม่เห็น
<laughs> จริงอลิน จริงลินก็เป็นนะบางทีเราเห็นดวงไฟเป็นแฉกๆเลยเรารู้สึกว่าล้าตามากๆ ถ้าคุณมีอาการแบบนั้นให้ใช้เลนส์ตัวนี้เลยค่ะ Night Diving Lens นะคะเป็นเลนส์สีเหลือง ช่วยลดแสงจ้านะคะ ช่วยเพิ่มวิสัยทัศน์ในการมองเห็นช่วงเย็นช่วงกลางคืนนะจะเห็นคมชัดมากยิ่งขึ้นด้วยมองเห็นแยกรายละเอียดได้ชัดเจน อย่างไอรีนใช้เลนส์ตัวนี้บ่อยตอนไหน
อืม
ตอนเวลาขับรถแบบอยู่กลางวันแล้วขับรถไปห้าง
อ่า
บางทีเข้าในห้างปุ๊บมันต้องรีบเปลี่ยนแว่นตาไงเข้าใจเลยคนที่มีแว่นสายตาน่ะแล้วเขาต้องมาเปลี่ยนเลนส์น่ะแล้วขับรถไปด้วยแล้วเข้าในที่มืดอ่ะปรับแสงไม่ทันแต่ตัวนี้ไม่มีปัญหานะ
โอ้
คุณสามารถใช้แว่นสายตาอยู่แล้วคุณก็สามารถใส่เลนส์สีเหลืองนี้ได้นะคะ หรือว่าตอนกลางคืนหรือว่าเข้าอุโมงค์ก็ได้
ครับ โอ้โหตอบโจทย์มากๆอ่ะอีกหนึ่งเขาเรียกว่าฟังก์ชันที่เราให้ไปคุณผู้ชมครับแสง
อืม
ยู วี มันอยู่รอบตัวเราไปหมดและยู
ค่ะ
วี ที่ทำร้ายดวงตาและร่างกายของเรานั่นคือ ยู วี สี่ร้อย จะบอกว่าทุกคลิปออนที่เราให้คุณผู้ชมไปเนี่ยนะครับมันกัน
อืม
ยู วี สี่ร้อย
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ไม่เชื่อเหรอ
ต้องทดสอบให้ดูหน่อยค่ะ
อ่ะแม้กระทั่งไอ้ที่ผมใส่อยู่สีเหลืองเนี่ยด้วยกันแต่เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่สีประหลอดกันก่อนนะเผื่อไม่เชื่อใช่ไหมไม่เชื่อฉันใช่ไหมอ่ะดูไปพร้อมกันเลยแล้วกัน
อืม
เนี่ย
โอ้สี่ร้อย
สี่ร้อยไหม
ยู วี สี่ร้อยเลย
สี่ร้อยอ่ะสีอื่น
อ่ะพอเอาออกเป็นศูนย์
สีอื่นสีอื่น ปั๊บ
บราวเลนเป็นไหม สี่ร้อยเช่นเดียวกัน
เป็นไงสี่ร้อยนะ
ถูกต้อง
มาแล้วสีเหลืองล่ะอ่ะถ้าสีเหลืองคนบางคนแบบว่าเอ้ยเนี่ยบางคนน่ะมันเคลือบผางประหลอดไว้เปล่าคุณต๊อบน่ะสีเหลืองนี่มันใสหน่อยเห็นไหม
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวดูกันว่ามันกัน ยู วี ไหมปั๊บ
มันจะกันถึงสี่ร้อยแล้ว เฮ้ยเฮ้ยได้อะ สี่ร้อย
เชื่อยัง
ทุกเลนส์เลย เพราะฉะนั้นการันตีได้เลยนะคะ แว่นตาของ Saint Patrick ของเรานะ
ครับ
ทุกเลนส์กัน ยู วี สี่ร้อย หมดเลย และนอกจากนี้ค่ะเขายังเป็นเลนส์
อืม
polarize นะคะที่ถนอมสายตาดูจากอะไรบ้างเรียนให้คุณผู้ชมดูตัวนี้ก่อน ให้ดูแผ่นนี้นะคะ แผ่นนี้เขามีคนเล่นสกีกี่คนคะ
คนเดียวครับคุณครูไอรีน
คนเดียวนะแต่จริงๆแล้วเขาเล่นสองคน
เฮ้ยจริงเปล่า
ด้วยเลนส์ polarize เขาจะมองเห็นนะตัวนี้ นี่เห็นไหม เห็นอีกคนไหมคะ เขาอยู่ตรงนี้คุณผู้ชม
อุ๊ยอุ๊ยนั่นไงนั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วอ่านั่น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 กระโดดอยู่นั่นฮะ
เห็นไหมเห็นไหม นี่กระโดดอยู่ข้างๆนะ
อ่า
แต่ถ้าเอาออกไม่เห็น แต่ถ้าใส่เข้าไปเห็นไหม
โอ
นั่น้ไงบอกแล้วตัวนี้คือการเป็นแผ่นทดสอบนะคะว่า ยู วี สี่ร้อย ของเราเนี่ยเป็นเลนส์ polarize จริงๆด้วยค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมครับอ่ะอย่างที่บอกไว้ซื้อแว่นไปใช้งานเนี่ยนอกเหนือจากฟังก์ชันนะครับในการกรองแสงในรูปลักษณ์ไลฟ์สไตล์ที่เราใส่แล้วเหมาะกับเราอีกหนึ่งสิ่งที่ควรจะให้ความสนใจก็คือเรื่องของความแข็งแรงครับเอลินคุณผู้ชมครับหลายๆคนนั้นมีปัญหานะซื้อแว่นแล้วก็คือบางทีใช้ช่วงแรกๆก็ถนอมแหละแต่พอใช้ชีวิตไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับเริ่มไม่ค่อยห่วงห่วงหาไม่ค่อยสงสารแว่นใช้แบบสมบุกสมบันแต่เจ้าตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับมาดูความแข็งแรงเนี่ยมือผมอะดูดูกล้ามผมนะผมไม่ได้ไม่ไม่ไม่ทีมงานแจ้งบอกว่าพี่ต๊อปเอาให้เต็มที่เลย
อ่ะจริง อืม อ๋อ จริง จริงเหรอคะคุณพลังเยอะมากเลยนะคุณยกแต่ลูกเหล็กนะ
ผมจะบีบให้มันแตกได้ด้วยซ้ำ อันนี้นี่นี่นี่อันนี้คือผมบีบแบบใช้แรงนะครับไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้หมายความว่าผมแบบ
ค่ะ มันตอบโจทย์ตรงไหนรู้ไหมบางทีคนชอบเผลอเอาแว่นตาใส่กระเป๋ากางเกงแล้วนั่งทับอ่ะ
เออ ได้เนี่ยอย่างบางคนเนี่ยใส่กางเกงเนี่ยผมถ่างถ่างน้องน้องบอกอ้า
เออ โอ้
อ้า
ยบางทีนะบางคนแบบหน้าใหญ่หน้าเล็กต่างกันไงแต่ว่าบางทีอยากใส่แว่นอันเดียวกันน่ะเข้าใจป่ะเพราะมีหลายเลนน่ะ
เออ เออ อ่ะไม่พอครับผมท้าทายกฎฟิสิกส์ลงไปอีกนะครับผมจะแบบหักมันแบบนี้อืม
บ้าพังนะ
อืมอืม
พังไหม
อืม
ไม่พังเลยเหรอ
นี่อืมอืม
โอ้ย
มันเขี้ยว
โอเคค่ะเข้าใจแล้วว่าดีขนาดนี้นะคะเปลี่ยนเลนส์ได้เยอะแถมแข็งแรงทนทานแบบนี้นะแต่ที่ต้องรีบกว่านั้นคือโปรโมชั่นวันนี้คือคุณต้องรีบแล้วอย่างที่บอก เก้าสิบเก้า สายตอนนี้ออกไปกี่สายแล้วนะคะ เหลือ หกสิบห้า เหลือ หกสิบห้า สายแล้วคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องรีบแล้วนะต้องรีบแล้วมาฟังโปรโมชั่นอีกสักรอบนะคะว่าวันนี้ได้อะไรไปบ้างนะคะวันนี้ได้เซ็ตแว่นตาคลิปออนไปนะที่เปลี่ยนเลนส์ได้ถึงหกเลนส์ซื้อหนึ่งเซตให้ไปเลยอีกหนึ่งเซตใส่ได้สองคนแล้วนะยังไม่พอค่ะนะคะถ้าโทรมาทันในรายการสดนี้เท่านั้นนะเราแถมเข็มขัดสวยๆนะคะปรับอัตโนมัติมูลค่าเซตละสี่ร้อยเก้าสิบบาทให้ไปอีกสี่เส้นแล้วก็นาฬิกาข้อมือค่ะเรือนละสามร้อยเก้าสิบบาทนะอีกหนึ่งเรือนแว่นตาเท่ๆสวยๆแบบนี้กัน
ไม่รู้ ครับ เออ
ยู วี สี่ร้อย เช่นเดียวกันนะมูลค่าชิ้นละสี่ร้อยเก้าสิบบาทให้ไปอีกแปดชิ้นแบบคลาแบบไปให้เลยยังมีแถมกระเป๋าคาดอกไปให้อีกหนึ่งชิ้นมีกระเป๋ากีฬาอีกหนึ่งชิ้นนะคะทั้งหมดนี้นะราคาเต็มเกือบหมื่นวันนี้สุดคุ้มมากๆทั้งหมดนี้ยี่สิบเก้าชิ้นจ่ายเพียงแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งให้ฟรี
อืม
ฟรีขนาดนี้นะคะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทขนาดนี้คุ้มขนาดนี้ไม่โทรไม่ได้แล้วรีบโทรเลยค่ะ
ครับ
วันนี้เรามาจัดเซตพิเศษให้คุณผู้ชมถึงหน้าจอกันเลยค่ะ กับ Saint Patrick เซตแว่นตา clip-on ที่จัดหนักล้นๆให้ถึง ยี่สิบเก้า ชิ้น
คุณผู้ชมครับตัวแว่นนั้นมีน้ำหนักเบาสวมใส่ง่ายสบายวัสดุมีความยืดหยุ่นไม่หักง่ายด้วยนะครับ
เป็นแว่นที่สามารถเปลี่ยนเลนส์ได้ถึง ห้า เลนส์ flat lens ค่ะ เลนส์เคลือบประหลอด เลนส์ polarize นะคะ brown lens เลนส์สีน้ำตาล Night Driving Lens คือเลนส์สีเหลืองค่ะ โปรโมชั่นสุดพิเศษ Saint Patrick เซตแว่นตา clip-on ปกติเซตละ แปดร้อยเก้าสิบ บาท ซื้อวันนี้ หนึ่ง เซตแถมฟรีทันทีอีก หนึ่ง เซต และถ้าคุณผู้ชมโทรทันในรายการสดเป็น เก้าสิบเก้า สายแรก รับฟรีไปอีกค่ะ กับเข็มขัดปรับอัตโนมัติ มูลค่าเส้นละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทจำนวน สี่ เส้น ยังไม่พอยังมีนาฬิกาข้อมือ มูลค่าเรือนละ สามร้อยเก้าสิบ บาทอีก หนึ่ง เรือน และยังได้แว่นตา ยู วี สี่ร้อย มูลค่า สี่ร้อยเก้าสิบ บาทอีก แปด ชิ้นคละแบบไปให้ ยังไม่พอยังแถมกระเป๋าคาดอกอีก หนึ่ง ใบ มูลค่าใบละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท และกระเป๋ากีฬาใบใหญ่อีก หนึ่ง ใบ มูลค่า หกร้อยเก้าสิบ บาท ทั้งหมดนี้ที่คุณเห็นราคาเต็มอยู่ที่ เก้าพันสองร้อยสามสิบ บาท แต่วันนี้ฟังดีๆค่ะ จ่ายจบราคาเดียวสุดคุ้มเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้ไปทั้งหมด ยี่สิบเก้า ชิ้น และยังส่งฟรีทั่วประเทศอีกด้วย รีบโทรเข้ามาเลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ สอง หก หรือ add ไลน์ที่ แอท ไซน์ Rabbit shopping หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ด้านมุมจอได้เลย สามารถติดตามข่าวสารได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมส่งทั่วประเทศ ส่งเร็วส่งไวภายใน สองถึงห้า วัน นั่งรอรับของที่บ้านได้เลยสบายๆ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ ผู้ชมค่ะเดี๋ยวอินจะชวนมาทดสอบความแข็งแรงของแว่นตา Saint Patrick หน่อยดีกว่านะที่ว่าแข็งแรงจะแข็งแรงขนาดไหนนะคะ ให้ดูเลยว่านี่อินบีบแบบนี้เลยนะ เหมือนเรานั่งทับหรือเราเอาใส่กระเป๋าอะใส่กระเป๋ากางเกงมันก็ยังแข็งแรงแบบนี้เลย หรือใครหน้ากว้างๆใหญ่ๆนะโดนพี่เอาแว่นตาไปใส่
เออ
นี่มันก็ยังกลับคืนรูปหรือว่าจะแบบนี้โอ้โหน้องงอขนาดนี้ยังไม่เป็นอะไรเลยเพราะฉะนั้นค่ะอันนี้การันตีได้เลยนะแว่นตา Saint Patrick ของเราแข็งแรงมากจริงๆค่ะ
โอ้ไม่ใช่แค่ความแข็งแรงเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับเอรินครับอีกหนึ่งสิ่งก็คืออรรถประโยชน์ที่ได้ไปก็คือการป้องกัน
อืม
ยู วี สี่ร้อย ครับมาดูกันดีกว่าว่าแต่ละเลนส์แต่ละอันที่เราให้ไปใน
ค่ะ
clip-on นั้นเนี่ยมันกัน ยู วี ได้ไหมมาเริ่มกันที่จากเลนส์ประหลอดนี่อันนี้ป๊าบเข้าไปให้เป็นไงฮะสี่ร้อยไหม
สี่ร้อยค่ะ
ถึงนะไม่ขาดไม่เกินนะเอามาสีน้ำตาลบ้าง brown brown brown
brown lens
brown lens
ก็ สี่ร้อย
อ่า
เช่นเดียวกันโอ้แสงแดดเมืองไทยเราร้อนร้อนนะมันต้องป้องกันให้ได้ถึง สี่ร้อย
ถูก
เลยนะ
อ่ะมากันที่สีเหลืองบ้างนะฮะเป็น night drive นี่แบบนี้ปั๊บเขาให้ ฟึบ
นั่นไงบอกแล้วว่าทุกเลนของเราสามารถถนอมดวงตาของคุณจาก
เออ
ยู วี สี่ร้อย ได้เพราะฉะนั้น Saint Patrick การันตีให้คุณเลยค่ะ
เคยไหม เวลาที่คุณต้องเปลี่ยนแว่นตากันแดดกับแว่นตาธรรมดา แว่น Clip-On จะช่วยให้คุณไม่ต้องเปลี่ยนแว่นบ่อยๆ ด้วยการออกแบบที่สะดวกสบาย และการติดตั้งที่ง่ายดาย แว่นตา Clip-On คือคำตอบสำหรับทุกการใช้งาน ไม่ว่าคุณจะอยู่กลางแจ้งหรือในที่ร่ม แว่นตา Clip-On จะช่วยให้คุณดูดี และรู้สึกสบายทุกเวลา เลือกแว่นตา Clip-On เลือก Saint Patrick วันนี้เพื่อความสะดวกสบายและสไตล์ที่ไม่เหมือนใคร สั่งซื้อวันนี้ที่ Rabbit Shopping และสัมผัสประสบการณ์ใหม่ในการใช้แว่นตา
วันนี้เรามาจัดเซตพิเศษให้คุณผู้ชมถึงหน้าจอกันเลยค่ะ กับ Saint Patrick เซตแว่นตา Clip-On ที่จัดหนักล้นๆให้ถึง ยี่สิบเก้า ชิ้น
คุณผู้ชมครับตัวแว่นนั้นมีน้ำหนักเบาสวมใส่ง่ายสบายวัสดุมีความยืดหยุ่นไม่หักง่ายด้วยนะครับ
เป็นแว่นที่สามารถเปลี่ยนเลนส์ได้ถึง ห้า เลนส์ flat lens ค่ะ เลนส์เคลือบประหลอด เลนส์ polarize นะคะ brown lens เลนส์สีน้ำตาล Night Driving Lens คือเลนส์สีเหลืองค่ะ
ซื้อวันนี้ครับคุณผู้ชมครับหนึ่งเซตแถมฟรีทันทีอีกหนึ่งเซตถ้าโทรมาทันในรายการสดนะครับเป็นเก้าสิบเก้าสายแรกรับฟรีไปอีกกับสิบห้าชิ้นทั้งเซตรวมแล้วยี่สิบเก้าชิ้นจากราคา เก้าพันสองร้อยสามสิบ บาทครับจ่ายจบราคาเดียวแบบสุดคุ้มเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะครับ
นี
โอ้โหคุณผู้ชมครับต้องบอกเลยว่าตอนนี้เป็นไงกระแส
่ สายเข้าไม่หยุดไม่หย่อนตอนนี้นะคะ call center ของเราบอกว่าเหลือ สามสิบเจ็ดสายแล้วจ้า
ว้าย โอ้อย่าช้าเลยนะครับคุณผู้ชมขอให้เป็นผู้โชคดีหนึ่งในเก้าสิบเก้าสายที่โทรมานะครับอย่างที่บอกไปนะฮะนอกเหนือจากของดีที่จะได้ไปใช้แล้วคุณผู้ชมครับการพกพาการใช้สอยนั้นก็สะดวกสบายไม่ต้องพกแว่นให้วุ่นวายครับนี่เราในเซ็ตเนี่ยมีกระเป๋าแบบนี้ให้ไปด้วยนะครับนี่ผมขออนุญาตรูดซิปก่อนไปแล้วเพื่อจะได้เปิดง่ายๆให้ดูว่าเวลาเขาจัดเก็บเนี่ยมันดูแบบ
ค่ะ โอ้
organize แค่ไหนมันดูแบบ
อ๋อ
management อย่างดีเห็นไหมฮะ
เขาจะมีช่อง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 ไว้นะไว้ให้ใส่เลนส์แต่ละอันนะคะตามช่องไว้เลยเพราะเลนส์จะได้ไม่สีกันจะไม่เกิดรอยขีดข่วนด้วย
อ่านี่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  นี่ นี่อ่ะเนี่ยเนี่ยอย่างผมเก็บเลนส์ไว้ตรงนี้นี่ก็ใส่ไว้อย่างเงี้ยปั๊บ
อ๋อนั่นไงแอบไว้อยู่
เรียบร้อยแล้วไม่ต้องกลัวแว่นเป็นรอยเป็นอะไรเลยนะฮะสะดวกมาก
ถูกต้องค่ะแล้วหลายคนนะคะอ่ะเพิ่งเปิดมาเจอสงสัยอีกแล้วว่าเลนส์แต่ละเลนส์มันใช้โอกาสไหนใช้ตอนไหนนะคะจะบอกว่าเลนส์ของเราค่ะนะคะใช้ได้ทุกโอกาสเลยอย่างแรกเลยนะคะถ้าแดดร้อนๆแดดจัดๆคุณหยิบแว่นเลนส์ประหลอดมาได้เลยค่ะ
อ่า
flat lens ตัวนี้นะคะเลนส์ประหลอดเขามีสองแบบนะ
นี่อ่ะ
มีเลนส์สีน้ำเงินกับเลนส์สีเงินนะคะสวยดูดี clip on ไปแบบนี้ค่ะด้วยแม่เหล็กที่ดูดขั้นสูงนะคะใส่เข้าไปแบบนี้ตัวนี้จะช่วยป้องกัน ยู วี เอ ยู วี บี นะคะช่วยลดแสงสะท้อนต่างๆนะคะยังไม่พอเลนส์ต่อมาค่ะเลนส์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อกรองแสงนะคะนั่นก็คือเลนส์ polarize นั่นเอง
อืม
polarize เนี่ยนะคะจะสามารถกรองแสงสะท้อนได้นะคะแสงที่มาจากด้านบนแสงที่มาจากด้านล่างที่มากระทบสู่ตาของเราทำให้เวลาเราขับรถหรือว่าวิสัยทัศน์มองไม่ชัดเจนตัวนี้พอคุณใส่ไปปุ๊บเนี่ยจะมองเห็นสว่างและมองเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะเลนส์ต่อมาเลนส์ที่ลินชอบเพราะใส่แล้วสบายตามากเลยเพราะสีเขา soft กับดวงตามากนั่นก็คือ brown lens ค่ะ brown lens เนี่ยตัวนี้สามารถป้องกันรังสีสีฟ้าที่เป็นอันตรายต่อดวงตาได้เวลาที่เมฆเยอะๆแดดไม่จัดนะคะแต่เมฆเยอะๆตัวนี้ให้เลือกใช้เป็น brown lens เขาจะแยกวัตถุสว่างขึ้นมาชัดเจนมองเห็นวัตถุระยะไกลได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ส่วนใครขับรถตอนกลางคืน ให้เปลี่ยนเป็นเลนส์สีเหลืองเลยค่ะ Night Driving Lens นะคะ ตัวนี้เนี่ยช่วยลดแสงจ้า และเขาเพิ่มแสงเพิ่มวิสัยทัศน์ในการมองเห็นช่วงเย็นช่วงกลางคืนนะคะทำให้มองเห็นชัดขึ้น แยกแยะรายละเอียดของวัตถุได้ดีขึ้นด้วยนี่คือเลนส์ทั้งหมดนะคะ
อืม
เราสามารถเลือกใช้ตามที่อลินบอกได้เลยค่ะ
โอ้โหนะแบบนี้นะคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะไปไหนทำอะไรนะครับบอกเลยว่าอรรถประโยชน์นั้นได้แน่นอนอีกหนึ่งเรื่องเวลาคนซื้อแว่นนะไอรินคุณผู้ชมฮะก็จะต้องใส่ใจเรื่องของดีไซน์ใส่สบายแล้วดีไซน์ก็ต้องสวยด้วยนะครับเหมาะกับรูปหน้าทุกทรงเลยอย่างผมน่าจะเป็นคนมีปัญหาหาแว่นใส่ยากมากแต่ Saint Patrick เนี่ยต้องบอกว่าไม่ว่าจะมีเลนส์หรือไม่มีเลนส์นะเป็นไงเอาเอาไม่ต้องอวยเพื่อน
ค่ะ ถูกต้อง อ๋อ ดูดี ดูหล่อดูดีดูดีจริงๆคือไม่ตลกอะบางทีเราใส่เลนเลนอะไรไปสักอย่างแล้วเราใส่ปุ๊บปุ๊บกับหน้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยแว่นเนี้ยไม่เหมาะกับเราอะรู้สึกตลกแต่เนี่ยต๊อบกับลินใส่อยู่เนี่ยนะคะก็คือเป็นเลนตัวเดียวกันแบบเดียวกันแต่เราดูดีทั้งเพศหญิงเพศชายใส่ได้เลย
เออ ครับ ใช่คืออย่างไอรินเนี่ยก็คืออากะโหลกแล้วก็โครงหน้าเล็กกว่าท็อปใช่ไหมก็อาจจะใส่แว่นแล้วบางทีถ้าเกิดใหญ่ไปมันก็ดูไม่ดีแต่อันนี้ก็คือใส่แล้วพอดีกับไซส์หน้า
ถูกต้อง ดูดีไหมคะผู้ชมขา
เป็นไงดูดีนะครับอย่างผมเนี่ยเป็นคนที่อามีโหนกแก้มหน่อยนะฮะคือเป็น
ดูดีแบบนี้ อ๋อ ค่ะ
Asian ใช่ไหมเป็นมองโกลอยเนี่ยเขาจะมีโหนกแก้มมีหน้าผากกะโหลกจะใหญ่เนี่ยนะครับใส่แว่นหาแว่นใส่ยากนะครับเป็นไหมรอดไหม
อืม ถามหน่อยว่าหน้าหน้ากระโหลกใหญ่ๆแบบนี้เนี่ย
อ่า
อึดอัดไหมเจ็บไหมบีบรัดไหม
ไม่เลย ไม่เลยก็อย่างที่บอกเนี่ยคือเขาทนและแข็งแรงนะครับคือมันยืดหยุ่นเนี่ยเมื่อกี้เราบีบเราโชว์เราหักเรางอเราท้าทายแรงฟิสิกส์ให้ดูไปแล้วว่ามันทนขนาดไหนเนี่ยมันยังคงใส่ได้สบายอยู่เลยที่สำคัญนะครับไม่ต้องเปลี่ยนแว่นหลายอันเพราะว่าเขาเป็น
อ๋อ
clip-on คุณผู้ชมนะใช้ชีวิตช่วงไหนตอนไหนทำอะไรนะครับแค่ใส่กันเนี้ยก็หายถ่วงเลยสบายไหม
อ๋อ ถูกต้องและกรอบของเขาเนี่ยคุณสามารถไปเปลี่ยนเลนส์สายตาได้นะเข้าใจเลยว่าคนที่มีค่าสายตาเขาต้องใส่แว่นตาตลอดเวลาคุณสามารถเอากรอบนี้ไปเปลี่ยนแล้วก็ใส่
อืม
clip-on ของเราไปใช้ในทุกโอกาสเลยฟังแบบนี้อยากได้หรือยังคะ
อืม
ถ้าอยากได้แล้วเดี๋ยววันนี้มาดูโปรโมชั่นของเราอีกสักรอบนะแว่นตา clip-on แบบนี้นะคะให้ไปถึงหกเลนส์ด้วยกันนะซื้อหนึ่งเซตมีกระเป๋าให้ด้วยนะแถมให้อีกหนึ่งเซตนะคะยังไม่พอยังแถมอีกนะกับเข็มขัดนะคะที่แบบปรับระดับได้นะตัวใหญ่ตัวเล็กใส่ได้เลยนะถึงสี่ชิ้นนะคะยังมีนาฬิกาสวยๆค่ะอีกหนึ่งเรือนยังไม่พอนะยังแถมกับกระเป๋าคาดอกอีกหนึ่งชิ้นกระเป๋ากีฬาสวยมากเลยอันนั้นนะอีกหนึ่งใบทั้งหมดนี้ยี่สิบเก้าชิ้นคุณจ่ายในราคาเพียงแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท ราคาเต็มเป็นหมื่นไม่ต้องจ่ายนะแต่ต้องโทรให้ทันตอนนี้เท่านั้นที่สำคัญจัดส่งฟรีด้วยค่ะ
โอ้โหอย่ารอช้าครับคุณผู้ชมครับตอนนี้สายเหลืออีกไม่มากแล้วให้เป็นผู้โชคดีหนึ่งในเก้าสิบเก้าสายโทรเลยครับ
โปรโมชั่นสุดพิเศษ Saint Patrick เซ็ตแว่นตา clip-on ปกติเซ็ตละ แปดร้อยเก้าสิบ บาท ซื้อวันนี้ หนึ่ง เซตแถมฟรีทันทีอีก หนึ่ง เซต และถ้าคุณผู้ชมโทรทันในรายการสดเป็น เก้าสิบเก้า สายแรก รับฟรีไปอีกค่ะกับเข็มขัดปรับอัตโนมัติ มูลค่าเส้นละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทจำนวน สี่ เส้น ยังไม่พอยังมีนาฬิกาข้อมือ มูลค่าเรือนละ สามร้อยเก้าสิบ บาทอีก หนึ่ง เรือน และยังได้แว่นตา ยู วี สี่ร้อย มูลค่า สี่ร้อย เก้าสิบ บาท อีก แปด ชิ้นคละแบบไปให้ ยังไม่พอยังแถมกระเป๋าคาดอกอีก หนึ่ง ใบ มูลค่าใบละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท และกระเป๋ากีฬาใบใหญ่อีก หนึ่ง ใบ มูลค่า หกร้อยเก้าสิบ บาท ทั้งหมดนี้ที่คุณเห็นราคาเต็มอยู่ที่ เก้าพันสองร้อยสามสิบ บาท แต่วันนี้ฟังดีๆค่ะ จ่ายจบราคาเดียวสุดคุ้มเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้ไปทั้งหมด ยี่สิบเก้า ชิ้น และยังส่งฟรีทั่วประเทศอีกด้วย รีบโทรเข้ามาเลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ สอง หก หรือ add ไลน์ที่ แอท ไซน์ Rabbit shopping หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ด้านมุมจอได้เลย สามารถติดตามข่าวสารได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมส่งทั่วประเทศ ส่งเร็ว ส่งไวภายใน สองถึงห้า วัน นั่งรอรับของที่บ้านได้เลยสบายๆ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ